สุดยอดนะครับ มหาสงกรานต์ระดับโลก แบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับ เพื่อนบ้านข้างบ้านเปิดก่อนนะครับ แต่ไทยไม่มีผลกระทบ ต่างชาติยังคงชื่นชอบเมืองไทยนะครับ ขอบคุณนะครับนักท่องเที่ยวที่รักเมืองไทยนะครับ สงกรานต์วันนี้ แทบกะ
สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกับน้องมิมี่เช่นเคย ตอนนี้น้องมิมี่ถ่ายคลิปอยู่ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม 32 นาทีเนาะ น้องมิมี่ก็มีเรื่องราวข่าวสารของคลิปวิดีโอนี้มาฝากมานำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน ก็คือวันเริ่มเปิดมหาสงกรานต์ของเมืองไทยที่สนามหลวงเนาะทุกคน นักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าทางชาวไทยนี่หนาแน่นเลยทุกคน สุดยอดหลายเมืองไทยเนาะ นี่ยังบ่แม่นมื้อแท้เด้อทุกคน เป็นมื้อเริ่มเปิดวันสงกรานต์เนาะ ยังคึกคักขนาดนี้เนาะ ถ้าเป็นมื้อวันที่ 13 14 15 นี่จะขนาดไหนเนาะทุกคน โอ้โห สุดยอดอลังการกับวันเทศกาลของเมืองไทยเนาะ สุดยอดเนาะ ข้างบ้านสิเคลมได้แนวใดทุกคน นักท่องเที่ยวหลายขนาดนี้เนาะ มีทั้งกิจกรรมให้เล่นให้เบิ่งให้ชมอีก ข้างบ้านมาเบิ่งเอาเด้อ เคลมทันบ่น้อ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ น้องมิมี่ก็ขอขอบคุณคลิปนี้จากช่องบ่าวกีแหลง Channel เด้อ ที่อนุญาตให้น้องมิมี่มานำเสนอมาเผยแผ่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน ถ้าผิดพลาดประการใดน้องมิมี่ก็ขอโทษขออภัยมาในคลิปวิดีโอนี้หลายๆเด้อ น้องมิมี่สิปักหมุดใต้คลิปวิดีโอนี้ให้พี่ๆ FC หรือว่าท่านผู้ชมอยากไปเบิ่งคลิปเต็ม หรือว่าอยากไปติดตามช่องบ่าวกีแหลงเพิ่นได้เด้อ เฮาก็ไปเบิ่งไปชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลย โอ้โห
ท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
สุดยอด เห็นแล้วก็ออนซอนนะครับ ล้นหลาม ล้นหลามนะครับ ฝรั่ง สาวฝรั่ง
อ๋อ
สาวฝรั่งนะครับ
สุดยอด
สาวฝรั่งถูกใจ โอ้ Welcome to Thailand ครับ นักเที่ยวต่างชาติมาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับ มาเป็นกลุ่มนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆ นะครับ ครับ พี่ๆ เราจะ นี่แต่น้ำ
สุดยอด คึกคักขนาดเลยทุกคน
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆ FC บ่าวกิแหล่ง Channel นะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับบ่าวกิแหล่ง มาอัปเดตงานสนามหลวงวันแรกนะครับ ตอนกลางคืนนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกลายเป็นแบบนี้นะครับ สุดจะเชื่อจริง ๆนะครับ แทบไม่เชื่อสายตานะครับ ว่านักท่องเที่ยวจะมาเยอะขนาดนี้ โอ้ยนะครับ จนได้ต่อแถวเขา ยาวเหยียด สุดยอดนะครับ มหาสงกรานต์ระดับโลก แบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับ เพื่อนบ้านข้างบ้านเปิดก่อนนะครับ แต่ไทยไม่มีผลกระทบ ต่างชาติยังคงชื่นชอบเมืองไทยนะครับ ขอบคุณนะครับนักท่องเที่ยวที่รักเมืองไทยนะครับ สงกรานต์วันนี้ แทบจะกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ
โอ้โห
เบิ่งครับทางเขา
สุดยอดทุกคน
อ๋อหลั่งไหลกันมาแบบนี้เลย ประเทศไทยอะไรจะขนาดนี้ ระดับโลกจริงๆ ต่างชาติหอบลูกหอบหลานมาให้หมดแล้วครับพี่ๆเห็นบ่
โอ้โห
โอ้ยนะครับ วันแรกนะครับยังขนาดนี้นะครับ วันต่อๆไปจะขนาดไหน อลังการสุดๆมหาสงกรานต์ระดับโลก
โอ้โห สุดยอดอีหลี ผู้คน
แตกออกแบบนี้เลย เขมรเทนโคคิดหนักนะครับ ข้างบ้านคิดหนักแน่ๆนะครับอกแตกตายเปิดก่อนได้ปูดนะครับ ไม่ได้นักท่องเที่ยวเหมือนคนไทย ทางออกข้างเขาทางออกข้างเขา
สุดยอดเลยทุกคน
คนทั่วทุกมวลโลกนะครับรอมาเป็นปีนะครับพี่ๆทั่วทุกมวลโลกนะครับเมืองครับน้ำหมดโอ้โห นี่ครับเอารถมาส่งน้ำแบบนี้นะครับ
โอ้โห เตรียมพร้อมทุกอย่างนะทุกคน
ส่งประปาเพื่อประชาชนนะครับ รถมาส่งนะครับหมดน้ำแล้ว เล่นก็จะหมด มหาสงกรานต์ไทยแลนด์นะครับ ที่อื่นไม่มีเหมือนไทยแน่นอนนะครับ ประเทศไทยนะครับตอนนี้ยังออกก็ออกก็ได้นะครับ
สนุกนะฮะคนหลั่งไหลกันอย่างมามากมายมหาศาลนะครับ
ไปทางไหน ลงไปทางพุ่นบ่
เราจะเดินตรงเข้าไปเลยจะเป็นภาพที่สวยงามมาก
ไปเบิ่งครับต่างชาติหลั่งไหลมา ยกปืนแกแด่แกแด่นะครับปืนฉีดน้ำเด้อนะครับ โอ้ ประเทศไทย สุดคำบรรยายสุดเลเวลนะครับ
โอ้โห
ท่องเที่ยว โอ้เห็นแล้วก็ออนซ่อนนะครับล้นหลามล้นหลาม นะครับฝรั่งสาวฝรั่ง สาวฝรั่งนะครับ สาวฝรั่งถูกใจโอ้ Welcome to Thailand ครับนักเที่ยวต่างชาติมาเป็นกลุ่มทัวร์นะครับมาเป็นกลุ่มนะครับ เด้ สุดยอดสุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ
โอ้โหสุดยอด
ที่ทางบ้านเห็นแบบนี้ก็มีความสุขนะครับที่เห็นนักท่องเที่ยวมา เที่ยวบ้านเมืองนะครับเที่ยวเมืองไทยแล้วมีความสุขนะครับ มหาสงกรานต์ระดับโลกทุกสัญชาตินะครับ รอคอยมาเป็นปีนะครับมาวันนี้สุดอลังการสุดยิ่งใหญ่ โอ้แต่ตอนกลางคืนนะครับ มันก็เกินไปแล้วนะครับพี่ๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็น นักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับโอ้ย ทั้งชาวไทยแต่ต่างชาตินะครับเขาชื่นชอบ ชื่นชอบสุดๆ ครับพี่ๆผมนี่
โอ้โห
อันนี้ภาพจริงไม่ใช่ AI นะครับเพื่อนบ้านข้างบ้านข้างบ้านด้วยนะครับนี่คือไทยแลนด์นะครับเปิดงานสงกรานต์ที่หลังนะครับเปิดวันหลังนะครับภาพจริงไม่ใช่ AI ต่างชาติเขาชอบ มาเที่ยวประเทศไทยเยอะสุดๆนะครับ มันครับนี่ครับ นี่ครับเป็นบอกนะครับนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเหมือนกันนะครับ ยืนรอแบบนี้เลยนะครับกลางคืนยิ่งงดงามนะครับ เหลืองอร่ามไปทั่วไทยแลนด์ สนามหลวงคึกคักจริงๆบรรยากาศล่าสุดของสนามหลวง
โอ้โหสุดยอดทุกคน ผู้คนครึ่งล้านเลยแล้วทุกคนมาเบิ่งเนาะ
อลังการสุดอลังการนะครับพี่ๆ แล้วก็คนไทยมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับในงานสนามหลวง หลายอย่างหลายแนวนะครับถ้ามองไปทางบนนะครับ ถ้ามองไปทางบนทางนี้นะครับก็จะเห็นภาพบรรยากาศของสนามหลวงสะพานพระราม
สุดยอด
8เลยนะครับตรงนั้น ที่มีเรืองไฟนะครับ เห็นบอกเหมือนฝนจะตกนะครับ ท้องสนามหลวงกลายเป็นแบบนี้นะครับภาพจริงไม่ใช่ AI ผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยเยอะสุดๆ แทบไม่อยากเชื่อสายตาจริงๆนะครับ โอ้โห เวทีอย่างอลังการตุ้นตัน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 เลยนะครับ หลังออกหลังเข่าหลังออกหลังเข่าครับแค่เห็นสิ่งนี้ก็ตะลึงแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ขนาดเศษน้ำอย่างกระจายเลยนะครับ มหาสงกรานต์ระดับโลกของจริง ไม่ใช่ AI สุดอลังการสุดอลังการนะครับถือว่าอลังการสอง
สุดยอดอีหลีเมืองไทยเนาะทุกคน
ทางนี้สุดจริงๆนะครับพี่ๆช่วงนี้นะครับบอกพี่แหล่งก็จะ พาพี่ๆนะครับชมรอบดึก ตอนกลางคืนนะครับ ถ้าตอนกลางคืนมหาสงกรานต์ ที่นี่ที่เด็ดก็คือมวยทะเลนะครับมาฝั่งนี้จะว่าเพิ่นนะครับ ผมจะไปชมนะครับ โขนนะครับพี่ๆ ข้างในนะครับมีการแสดงโขนเกิดขึ้นนะครับคอนเสิร์ตหมดไปแล้วจะมีการโซโขนอีกนะครับ แต่มวยทะเลแล้วไว้รอบหน้านะครับเพราะว่าโขนรามเกียรติ์นะครับไม่ได้ดูกันง่ายๆ ก็จะไม่ได้โซให้ดูง่ายๆนะครับ ต่างชาตินะครับต่อแถวเข้าบ้านพี่สิงห์ เยอะมาก คลิปนี้นะครับอาจจะลงไม่ทันนะครับเพราะว่าผมจะลงตอนเช้าของวันต่อไป ครับ เต็มเลยนะครับ เต็มสุดๆ
โอ้โห สวยงามหลาย
พอนะครับมีโขนนะครับวัยรุ่นก็ ออกหมดนะครับออกข้างนอกแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ก็จะเหลือแต่ ผู้ที่ชอบนะครับผู้ที่ชื่นชอบ อันนี้เข้ามาได้แล้วนะครับตอนแรกนะครับผมเข้าเวทีบ่ได้นะครับเพราะว่า ดนตรีโบ๊ทนะครับ ไม่ค่อยจะเข้ามาเท่าไหร่ เป็นลิขสิทธิ์
โอ้ มีหลากหลายให้ได้เบิ่งให้ชมเนาะทุกคน
คนนี่บอกไว้เลยเยอะเกิน
ไปราวีเจ้าลงกา
นี่ครับข้างใน เข้ามายังประตูสวรรค์เลยเห็นบ่ ป๊าด สุดทึ่งนะครับต่างชาติถ่ายรูปยกใหญ่
โอ้โห
อ๋อ คนยังเต็มเหมือนเดิมนะครับ โอ้แต่หนังเป็นระเบียบนะครับ คอนเสิร์ตหมดไปแล้วเหลือแต่โขนนะครับคนหนังเป็นระเบียบ ต่างสอบจะสอบนะครับ สุดอลังการเหลืองงาม
โอ้โห
รุ่งเรืองเหลืองอร่ามวัดพระแก้ว โซอย่างอลังการยิ่งใหญ่
สวยงามหลายทุกคน ยามค่ำคืนโอ้โห แสงไฟส่องสว่างโอ้โห สวยงามสุดยอด โอ้โห สวยงามเนาะ
บรรยากาศนะครับต่างชาติเต็มที่นี่เลย เห็นไหมนะครับพี่ๆงานนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนสำหรับผู้ใดที่เดินทางเข้ามาเที่ยวเมืองไทยช่วงเทศกาลสงกรานต์
โอ้โหคน ครึ่งล้านเลยวันนี้ เยอะสุดๆจ้า
พริกแดง
ของเน็ตมันหาแถว
ลิเกบ่ทุกคน เพิ่นแสดงลิเกแม่นบ่ โอ้โฮ สวยงามหลายเนาะ วัดพระแก้ว ยามค่ำคืนสวยงามมาก
คนเบิ่งดีบ่
ไปจัก
ถ่ายหาสิแตก ถ่ายหุ่นมุมข้างนอกคนย่างไปย่างมาหลายกว่า
ให้มันจบก่อนกระเทินได้ถ่ายแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งกับพาพี่ๆนะครับ มาอัปเดตให้รับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งไปอัปเดตในคลิปในแต่ละวัน ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
โอ้โห ทุกคน ทุกคนได้สังเกตเบิ่งบ่ว่า คนนับแสนนับล้าน ขยะชิ้นหนึ่งก็บ่มีในพื้นเนาะทุกคน ความสะอาด ความระเบียบวินัยของคนไทย สุดยอดหลายเนาะ โอ้โห ข้างบ้านสิเคลมได้แนวใดแบบนี้เนาะทุกคน ทั้งนักท่องเที่ยวหนาแน่นคึกคักขนาดนี้เนาะ สุดยอดอีหลี มีกิจกรรมให้เบิ่งให้เล่นหลากหลายเลยเมืองไทย สำหรับสงกรานต์ปีนี้น้องมิมี่ก็สิขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ นะคะ พี่ๆ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปวิดีโอน้องมิมี่ ขอให้ทุกคนเล่นน้ำสนุกสนานคึกคักเฮฮากันเด้อ อย่างมีความสุขเนาะทุกคน กับปี 2025 เนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ น้องมิมี่ก็สิขอตัวไปก่อนเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องมิมี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับท้ายคลิปนี้สบายดี สวัสดีค่ะ